สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทั้งหลายนะคะ วันนี้ yaikok ก็จะมาคุยนะคะ แล้วก็ให้ดูวิวข้างหลังที่พักนะคะ สวยๆนะคะ จากบรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะคะพ่อแม่พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ก็เลยแบบว่านึกถึงวันเก่าๆที่เข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆเนาะ ก็เลยอยากมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องว่า yaikok เข้ามาอยู่กรุงเทพตอนแรกเลย มีความรู้สึกยังไง <laughs> นะคะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาอยู่กรุงเทพได้นานขนาดนี้นะคะ ก็ด้วยนี่นะ ด้วยภาวะเศรษฐกิจเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอยู่บ้านเรานอกบ้านนอกเราก็หางานอะไรไม่ค่อยได้เนาะก็ได้นิดเล็กน้อยๆเนาะส่งลูกเรียนก็ไม่ได้เนาะสมัยนั้นเนาะก็เลยเข้ามาอยู่กรุงเทพเนาะเข้ามาอยู่กรุงเทพตอนแรกเนาะ yaikok ก็มาขายของค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขายลาบขายก้อยนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องลงทุนไปเยอะอยู่นะคะ ก็คนที่ไม่เคยขายเนาะนึกภาพว่าตัวเองจะขายได้เนาะนึกภาพเห็นเขาขายเนาะโอ้น่าจะขายได้เนาะก็ลงทุนเนาะขายได้กี่วันพ่อแม่พี่น้องจ๋าได้7วันค่ะพ่อแม่พี่น้องขายได้7วันก็เลิกค่ะเพราะว่าใจไม่สู้ค่ะเพราะว่าเราลงทุนไปเนาะสมมุติว่าวันนี้เราลงทุนไป700เนาะซื้อของมาขายเนาะขายไปได้200บาท300บาทงี้ทุนก็ไม่ได้พ่อแม่พี่น้องจ๋า yaikok ก็เลยท้อก็เลยท้อคุยกับหลานหลานก็เลยบอกว่าไปทำงานอะไรที่ได้เงินเดือนไม่ต้องลงทุนลงทุนแต่แรงเนาะลงทุนแต่แรงลงแต่แฮงนะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องลงทุนเงินเนาะก็เลยหลานก็เลยพาเข้ามากรุงเทพตอนแรก yaikok ไม่ได้เข้ามากรุงเทพนะคะตอนแรก yaikok อยู่ที่ปทุมธานีค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่กับหลานเนาะหลานมาทำงานแถวนั้นเนาะก็เลยมาพักอยู่กับหลานหลานมีบ้านอยู่แถวนั้นมาพักอยู่กับหลานแล้วก็จะขายของขายของก็ไปซื้อของที่ตลาดไทยแล้วก็มาขายแถวโรงงานแถวนั้นแหละแถวที่หลานทำงานอยู่นั่นแหละมันขายไม่ได้พ่อแม่พี่น้อง yaikok ก็เลยตัดสินใจนะทิ้งของทั้งหมดน่ะไม่ได้ทิ้งหรอกค่ะเอาไปกลับไปไว้บ้านนอกค่ะก็เข้ากับทิ้งนั่นแหละเนาะหลายปีแล้วตอนนี้มันก็ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วล่ะ <laughs> แล้วทีเนี้ยก็เข้ามาทำงานที่กรุงเทพเนาะ yaikok จะย้อนถึงว่าสมัย yaikok เด็กๆเนาะ yaikok เด็กๆ yaikok อยากมาอยู่กรุงเทพนะพ่อแม่พี่น้องอยากมาเห็นกรุงเทพไม่เคยเห็นกรุงเทพกรุงเทพเป็นยังไงเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าตอนน้อยๆเนาะตอนเด็กๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมีคนคิดคือยายบ่ อยากมาอยู่กรุงเทพอยากมาเห็นกรุงเทพพอได้มาอยู่จริงๆพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยายก๊อกแบบว่า ร้องไห้ เพราะทำไมลำบากขนาดนี้ ไปเช่าบ้านอยู่เนาะตอนแรกเช่าบ้านอยู่ ก็เช่าอยู่กับหลาน หลานก็มีครอบครัวเนาะก็มีผัวเมียยายก็มีผัวเมียแล้วก็มีหลานอีก2คน ก็อยู่ด้วยกันคือแชร์กันออกค่าห้องเนาะสมัยนั้น ก็พักอยู่แถว สุขุมวิท 49 นะคะพ่อแม่พี่น้องแต่มันอยู่ ลึกๆเข้ามาทางริมคลองแสนแสบนะพ่อแม่พี่น้อง ค่าเช่าก็ประมาณเดือนละ 1,500 มั้งคะตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ 1,500 ก็แชร์กันออกค่ะพ่อแม่พี่น้องว่าทำงานได้ค่าแรงขั้นต่ำวันตอนนั้นยังไม่ถึง300เลยค่ะค่าแรงขั้นต่ำตอนนั้นน่ะ แต่จำไม่ได้ว่า100กว่าบาทหรือ200กว่าบาทนะจำไม่ได้อันนี้ข้อมูลไม่ชัวร์นะคะเพราะว่า ลืมค่ะพ่อแม่พี่น้องอายุเยอะมาแล้วก็หลงหลงลืมลืม <laughs> แต่จำได้นี่คือความลำบากค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลำบากมากแบบว่าร้อนก็ร้อนเนาะมันเป็นบ้านแบบบ้านไม้เนาะมันก็มุงสังกะสีเนาะเป็นห้อง แล้วก็มีห้องน้ำแค่นั้นเองไม่มีแอร์นะเขามีแต่พัดลม ร้อนมากหน้าร้อนเนี่ยร้อนมากๆยายก๊อกถึงว่ากรุงเทพนี่ไม่มีหน้าหนาวค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยายก๊อก มาอยู่กรุงเทพปัจจุบันนี้ยายก๊อกไม่มีน้ำอุ่นนะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะตอนนี้แต่ยายก๊อกไม่ใช้ค่ะเพราะว่ายายก๊อกไม่เคยรู้สึกว่าหนาวนะคะ มาอยู่กรุงเทพรู้สึกแค่ว่า เย็น นะคะแล้วก็ร้อนแล้วก็ร้อนมากแค่นี้ค่ะหนาวไม่มี ในพจนานุกรม <laughs> สำหรับยายนะ <laughs> เพราะว่าเราเคยอยู่ที่หนาวมากๆเนาะสมัยเด็กๆเนาะอยู่หุบเขาเนาะหุบเขาภูพานเนาะหุบเขาอยู่เขาวงนี่แบบหน้าหนาวนี่หนาวมากพ่อแม่พี่น้องจะ หนาวแล้วก็แตกด้วยนะปากก็แตกผิวก็แตกหน้าก็แตกแตกไปหมดเจ็บนะคะขาก็แตกนะ สมัยเด็กนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บางคนก็อาจจะอยากรู้ว่าชีวิตยายก๊อกนี้เป็นยังไงนะคะยูทูบเบอร์นะยายก๊อกผู้เฒ่ามักม่วนยายก๊อก Channel ผู้เฒ่ามักม่วนนี่ เบิ่งคืองามแท้สันดอกเนาะเราเฮ็ดงานหยังสันดอกเฮ็ดงานแม่บ้านค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นแม่บ้านค่ะมาแรกๆแม่ยายก็เป็นแม่บ้าน อยู่บริษัทสอสะอาดดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มาทำงานที่คอนโดแถวสุขุมวิท 49 นะคะทำคอนโดก็รับผิดชอบ หลายชั้นอยู่ค่ะรับผิดชอบบันไดคือทำความสะอาดบันไดกวาดถูบันไดให้สะอาดสะอ้านนะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ล้างห้องน้ำ ล้างห้องน้ำ ทีเนี้ยยายก๊อกไม่รู้ว่าโชคดีหรือว่าอะไรเนาะ แล้วก็บริษัทที่ยายก๊อกอยู่ปัจจุบันนี้น่ะเขาก็ จ้างบริษัท ไอ้สอสะอาดดีอะ แม่บ้านสอสะอาดดีน่ะแล้วทีนี้แม่บ้านเขาไม่สบายเขาก็เลยจัด yaikok นี่มาแทนบริษัทที่ yaikok อยู่ปัจจุบันเนี่ย yaikok ก็เลยมานะคะ มาทำงานบริษัทอันเนี้ยตอนแรกก็อยู่ใน อันนั้นของบริษัททำความสะอาดอยู่นะคะ พออยู่ไปอยู่มาเนาะมาก็ติดเลยค่ะ yaikok ก็อยู่ตลอดเลยทีนี้ไม่ไปไหนเลย แล้วคนนั้นคนแม่บ้านคนเก่าเขาก็กลับบ้านไปเลยเพราะเขาไม่สบายนะ yaikok ก็อยู่แทนเขาไปเลยแล้วก็ทีนี้ก็ ได้2 ปีมั้งคะถ้าจำไม่ผิดนะ2 ปี แม่บ้านเขาก็หมดสัญญาเนาะหมดสัญญาเขาก็เลยถามว่า จะอยู่กับเขาเลยไหมเขาจะไม่จ้างผ่านบริษัทแล้วเขาแบบ ไม่อยากจ้างผ่านบริษัทเขาอยากจ้างเป็นของเขาไปเลยเงี้ยยายก็ตกลงเลยค่ะรับเป็นคนงานของบริษัทนี้ไปเลย ยายก็เป็นคนงานของเขาไปเลยตอนนี้นะคะยายก็อยู่มาจนตั้งแต่ปี 46ค่ะยายเข้ามาอยู่กรุงเทพเนาะ จนปีนี้ปี65มันกี่ปีแล้วคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ประมาณเท่าไหร่เกือบ20แล้วมั้งคะค่ะ18มั้ง18หรือ19เนาะจำประมาณนี้แหละจะ20แล้วค่ะ เผื่อยายก็เกษียณก็น่าจะ20ปีอะค่ะ ไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่าตัวเองจะมาอยู่กรุงเทพ ได้ถึงประมาณนี้20ปีนะคะพ่อแม่พี่น้อง สรุปแล้วคือ ยายก๊อกอยู่บ้านเกิดจริงๆอ่ะ ไม่ถึงขนาดนี้นะคะ ยายก๊อกอยู่บ้านเกิดของตัวเองนี้ประมาณ แรกเกิดนะคะพ่อแม่พี่น้องจน อะไรนะจบม.3 จบม.3 นี่มันกี่ปีไม่แน่ใจนะ จบม.3 แล้วยายก๊อกก็ ไปเรียนต่อค่ะไปเรียนต่อปวช. ที่นครพนมนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ยายก๊อกก็ไปอยู่นครพนมก็เรียนก็ปวช.ก็3 ปีปวส.อีก2 ปีใช่ไหม ก็เป็น5 ปีแต่พอจบจากปวส.ปุ๊บ ก็มีผัวปั๊บค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็มีผัวคนนครพนมนะคะ ก็เรียนจบแล้วก็ไม่กลับบ้านเลยนะคะอยู่นครพนมต่อค่ะอยู่นครพนมตั้งแต่ ไปเรียนจน ออกมาจากนครพนมมาอยู่กรุงเทพ เนี่ย ยายก็ไม่ชัวร์เนาะอยู่5 ปีแล้วใช่ไหม <laughs> แล้วก็จนปี46ปี46เนาะ ก็สรุปแล้วอ่ะ คือยายก๊อกอยู่กรุงเทพกับอยู่นครพนมอ่ะนานกว่าอยู่บ้านเกิดของตัวเอง ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยายก๊อกอยู่กาฬสินธุ์ก็จริงนะคะ แต่มีคนถามว่ากาฬสินธุ์มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง ยายก๊อกไม่รู้นะคะ ไม่รู้เลย เพราะว่ายายก๊อกจะอยู่แค่อำเภอเขาวง อำเภอแคบๆนะ อำเภอเขาวงยายก๊อกก็ไม่รู้ว่าหมู่บ้านไหนอยู่ตรงไหนด้วย เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะ คือจบม.3 ตอนนั้นก็ยังเด็กยังวัยรุ่นเนาะ ตอนนั้นก็ยังมีเพื่อนอยู่บ้านโน้นบ้านนี้อยู่ก็พอจำได้ นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ลืมชื่อบางทีก็ลืมชื่อนานๆไปเนาะ ลืมก็บางทีก็คุ้นหูอยู่บ้านนั้นบ้านนี้มีเพื่อนอยู่ที่เคยไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะ นั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ยายก๊อกจะเป็นคน อย่างนี้นะคะ ยายก๊อกก็ มาเล่าให้ฟังนะคะ พร้อมกับให้ดูวิวหลังบ้านยายก๊อกนะคะพ่อแม่พี่น้อง หลังบ้านยายก๊อกนี่พัฒนาการ 25 นะ ข้างหลังไปเนี่ยมันก็จะเป็น รามคำแหงนะคะ ที่เป็น ไอ้ขาวๆตึกขาวๆทั้งโน้นมันก็จะเป็นอะไรนะ สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานอะไรประมาณนี้นะ แต่ยายก๊อกก็ไม่เคยไปหรอกนะคะ อยู่รามคำแหงอะที่เขามีแข่งกีฬานู่นนั่นนี่เยอะๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง นะมองไปขาวๆไกลๆนะ ข้ามสะพานไปนะโอ้ข้ามใช่สะพานถนนนะมันเป็นทางด่วนแล้วก็เป็น ทางรถไฟฟ้านะคะ รถไฟฟ้า Airport Link นะคะ ที่รถจะวิ่ง Airport Link จะวิ่งไปถึงสุวรรณภูมินะคะ ไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิ เดี๋ยวสักพักมันจะมีรถอันนั้นมาวิ่งมานะคะ รถไฟไฟลอยฟ้านะคะ รถไฟวิ่งอยู่บนฟ้า <laughs> นะ ยายก๊อกก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะว่ายายก๊อกจะ มาอยู่กรุงเทพนานขนาดนี้นะคะ มาตอนแรกก็นั่นแหละค่ะ ที่พูดให้ฟังว่า ท้อค่ะ เหนื่อย แบบว่า คิดถึงบ้าน มันคิดถึงบ้าน มากๆเลยพ่อแม่พี่น้อง แต่อยู่ไปอยู่มาก็ชินค่ะพ่อแม่พี่น้องก็คลายความคิดถึงบ้าน ก็ตั้งใจทำงานเนาะ ตอนแรกก็เช่าบ้านเขาอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เช่าบ้านเขาอยู่ก็หลายปีค่ะ จนแบบว่ามีคนรู้จักบอกว่าไปเช่าทำไม ทำไมไม่มาซื้อแถวนี้ แถวที่อยู่ปัจจุบันนี้ค่ะ พัฒนาการ 25 นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ love love ทุกท่านค่ะ love love ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ love love ทุกท่านนะคะ